หลาย ๆ ครั้งเราคงเคยได้ยินนะครับว่าถ้าเรานั่งทำงานเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเรามักจะเปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนที่จบมารุ่นเดียวกันอายุอานามเท่ากันแต่เขาไปเป็นครูเป็นบุคลากรทางการศึกษาเอ๊ะทำไมตำแหน่งความก้าวหน้าเงินเดือนเงินดาวต่างๆมีความแตกต่างกันนะครับ ก็จะได้ทราบนะครับว่าการ บริหารในเรื่องของบุคลากรในภาคราชการเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับเรามาดูกันนะครับว่าแล้วแนวความคิดในเรื่องของการที่จะใช้รูปแบบไหน จะจ้างบุคลากรแบบไหนในการปฏิบัติงานในองค์กรของรัฐเนี่ยนะครับแน่นอนครับต้องดูที่ลักษณะงานของภาครัฐครับ งานของภาครัฐถ้าเราจะแบ่งกันแล้วนะครับก็จะมี3ส่วนหลักๆด้วยกันก็คืองานที่เป็นภารกิจหลักหรือที่เป็น core function ของส่วนราชการงานที่เป็นภารกิจรองนะครับแล้วก็งานที่เป็นภารกิจสนับสนุนนะครับงานที่เป็นภารกิจหลักนั้นนะครับเป็นงานที่กฎหมายเขากำหนดไว้ครับว่าส่วนราชการนั้นต้องทำไม่ทำไม่ได้นะเป็นงานที่ทำเพื่อความคงอยู่ของหน่วยงานนั้นขององค์กรนั้นนะครับเป็นงานตามบทบาทอำนาจหน้าที่ภารกิจที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าจะต้องทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะครับอันนี้เป็น งานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับถ้าไม่มีงานนี้ก็ไม่มีหน่วยงานนั้นนะครับนั่นคืองานที่เป็นภารกิจหลักนะครับนอกจากภารกิจหลักแล้วนะครับก็จะมีภารกิจรองนะครับภารกิจรองก็อาจจะมีความสำคัญในฐานะที่โดยตัวของภารกิจนี้เองเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการบรรลุเป้าหมายหรือผลสัมฤทธิ์ของส่วนราชการนั้นๆแต่เป็นงานที่ มี ความสำคัญในฐานะที่ต้องนำข้อมูลไปใช้ในการสนับสนุนเช่นข้อมูลทางด้านวิชาการข้อมูลทางด้านเทคนิคต่างๆเอาไปสนับสนุนเพื่อให้ภารกิจหลักของหน่วยงานบรรลุเป้าหมายนะครับและอีกงานหนึ่งคืองานที่เป็นภารกิจสนับสนุนแท้ๆนะครับเช่นงานด้านอำนวยการงานธุรการงานด้านการบริการต่างๆในหน่วยงานนะครับโดยตัวของภารกิจสนับสนุนเองนะครับอาจจะไม่ได้ทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมายแต่ถ้าปราศจากงานสนับสนุนเหล่านี้นะครับการปฏิบัติภารกิจ หลักขององค์กรก็อาจจะบรรลุผลได้ไม่เต็มที่นะครับในการแบ่งภารกิจแบบนี้เนี่ยบางทีก็จะแบ่งเป็นภารกิจหลักนะครับและภารกิจสนับสนุนนะครับโดยภารกิจสนับสนุนก็แบ่งออกเป็น2ส่วนคือภารกิจสนับสนุนทางเทคนิคก็คือภารกิจรองนั่นเองนะครับแล้วก็ภารกิจสนับสนุนในเชิงการบริหารจัดการนั่นก็คือลักษณะงานที่เป็นงานสนับสนุนทางธุรการนะครับ เมื่อเราทราบลักษณะงานของภาครัฐแล้วนะครับก็มีแนวทางครับว่า ในการปฏิบัติงานในภาครัฐนั้นเนี่ย หน้าที่ของหน่วยงานต่างๆทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นนะครับเขาจะแบ่งหน้าที่ว่าบางหน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เน้นในเชิงของงานปฏิบัติการหรืองาน operation นะครับบางหน่วยงานเน้นลักษณะที่บริการประชาชนบริการผู้ที่มารับบริการนะครับเน้นในเรื่องของ service นะครับบางหน่วยงานเป็นงานทางด้านวิชาการวิเคราะห์วิจัยต่างๆนะครับบางหน่วยงานปฏิบัติงานทางด้านนโยบายนะครับ มีการนำข้อมูลมากำหนดทิศทางกำหนดนโยบายเพื่อการดำเนินการให้บรรลุผล ในขณะที่บางหน่วยงานก็ปฏิบัติงานที่เน้นทางด้านการประสานงานนะครับ แต่ว่าหน่วยงานส่วนใหญ่ก็มักจะมีงานผสมผสานกันนะครับ